ผมกลับมาที่โรงแรม The Chedee อีกครั้ง เพราะครั้งนี้ผมอยากจะพาทุกคนมาดูห้องพักรวม ที่เพิ่งเปิดใหม่ห้องพักสะอาด มาพักกับเพื่อน ผมแนะนำเลยครับ ห้องน้ำก็ใหม่กว้างและสะอาดมาก มี co-working space ให้เราได้นั่งทำงาน ชากาแฟก็มี แถมยังมีร้านกาแฟด้วยนะครับ ต้องมาพักสักคืนครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นห้องรวม แต่ผมก็ยังคงมีความรู้สึกว่าที่นี่ยังมีความเป็นส่วนตัวครับ ยิ่งถ้ามากับเพื่อนสี่คนคุณจะได้มุมแบบนี้ไปเลยครับผ้าห่มหมอนเตียงนุ่มมาก และยังมีผ้าม่านกั้นด้วยนะครับ บนหัวเตียงก็จะมีที่เสียบคีย์การ์ด ปลั๊กไฟ แล้วก็ยังมีไฟบนหัวเตียงให้ด้วยครับ นอกจากนี้ยังมีผ้าขนหนูนุ่มๆ และเซ็ตแปรงสีฟันให้ด้วยครับ มากันสี่คนจะได้มุมแบบนี้ มันมีความส่วนตัวอยู่นะ ห้องพักรวมที่เปิดใหม่แบบนี้สะอาดแล้วก็มีความปลอดภัยสูงมากครับ ใครที่มาเข้าดาวปีใหม่ในย่านนี้แนะนำเลยครับ นอนพักที่นี่สักคืน ตื่นเช้ามาก็ไปทำบุญที่วัดสระเกศได้เลยครับ มาดูห้องน้ำกันบ้างครับ ห้องน้ำใหม่สะอาดมาก จะแบ่งออกเป็นโซนสุขา และโซนอาบน้ำครับ และผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในห้องน้ำคือดีมาก ผมลองใช้มาแล้วครับ ที่นี่ใส่ใจความสะอาดมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะครับ The Chedee Krungthep อยู่ใกล้วัดสระเกศถ้าใครจะมาสวดมนต์ข้ามปี แนะนำให้มาพักที่นี่ได้เลยครับ ฝากกดติดตามช่องแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ